แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อรัฐบาลสหรัฐเนี่ยกำลังจะออก บอนด์เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ในวันพฤหัสนี้แล้วก็วันศุกร์ด้วยนะครับ จะกระทบราคาทองคำอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้ติดตามได้ในหัวข้อ ทองคำลงต่อบาทอ่อนพยุงช่วย
ซื้อขายทองคำแท่งรับทองได้จริง ไม่ใช่แค่การเทรดตั๋วสัญญา เปิดพอร์ตกับ InterGOLD โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมกับไผ่เทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับ เจออีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับ ก็ใครยังไม่เคยตามรายการของเรา ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยพูดอะไรบ้างนะ รายการของเราจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะพูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ต้องเจอกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ และถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวของคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยมันใช้ได้กับหลายตราสารเลย ก็จะมาแชร์กันประมาณนี้แล้วส่วนถัดไปจะเป็นตัวของเอ่อเทคนิคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำอะไรเงี้ยก็จะหรือว่าคริปโตก็แล้วแต่โอกาสนะค่าเงินอะไรเงี้ยนะก็จะมาแชร์กันว่าตอนนี้ fund flow มันไหลไปยังไง มันกำลังคิดอะไรกันอยู่นะครับ คอนเซปต์ประมาณนี้เลย สุดท้ายจะเป็นช่วงตอบคำถามทางบ้านนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะครับ ก็แอดมินเนี่ยเขาจะคอยเอ่ออ่านแล้วก็ตอบให้นะครับ แต่ว่าถ้าคำถามบางอันเนี่ยเอ้ยอาจจะแบบยกขึ้นมาตอบในรายการจะได้แบบแชร์แชร์กันไปเนาะเพื่อนๆจะได้ฟังกันแล้วก็เอ่อได้ความรู้ไปต่อยอดกันอะไรอย่างนี้แล้วแต่เนาะอ่ะประมาณนี้เลย โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นทั้งหมดทั้งมวลเรามาที่อัปเดตราคาทองคำมันก่อนเลยกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวทองคำนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ตัว เก้าหกห้า แล้วก็จะเรียกได้ว่า ถ้าเราดูกราฟของทองแท่งเนี่ย อ่ะ อันนี้คือกราฟข้างล่างตามเมาส์ผมเลยนะ ก็คือ เอ่อ มันทรงๆนะ เรียกได้ว่า sideway เลยกริปเลยนะครับ เรียกว่า sideway นะ ก็ อ่า เรียกได้ว่าไงเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่า sideway อ่ะ ก็ถ้าเราดูจากกรอบก็คือแบบนิ่งออกข้างนะครับ แต่ถ้าเรามาดูตัวของทองนอกเนี่ย จะเห็นว่าทองนอกค่อนข้างเหวี่ยงเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ คือค่าเงินบาทเนี่ยประมาณว่าค่อยๆขึ้นนะครับ เป็นเทรนอ่อนค่า เอ้ย เป็นเทรนแบบ เออ ตัวทองไทยเนี่ย เรียกได้ว่าทรงยังดีนะครับ ทรง ทรงดีเลยนะ เป็น เป็นทรงขาขึ้นที่สวยงามนะครับ ประมาณนี้สำหรับทองไทยอาจจะแบบบางคนจะน่าเบื่อนะครับ ช่วงนี้ก็คือมันแบบไม่ค่อยไปไหนนะครับ แบบอยู่กับที่ขึ้นลงไม่ไปไหน แล้วก็แถวเนี้ยนะครับ สามหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ อ่ะ ก็ถามว่าเป็นยังไงเนี่ยต้องบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยผมเชื่อว่าบาทเนี่ยจะอ่อนนะครับ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้เราเห็นว่าวันนี้มันอ่อนแล้วใช่ไหม สัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าจะอ่อนอีกนะครับ จะอ่อนอีก เพราะว่าอะไร เดี๋ยวไปดูในข่าวในสัปดาห์กันแล้วกันนะ คือเราจะมีเรื่องของเออตัวของอเมริกาเนี่ยจะมีการออกหุ้นกู้เพิ่มก็คือรัฐบาลอยากจะขอกู้เงินนะก็จะมีการออกบอนด์พันธบัตรชุดใหม่เนี่ยมานะมีการประมูลกันอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เชื่อว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยจะเป็นภาพที่ทำให้อ่าเหมือนกับเราแหละเรามีสินค้าเนี่ย อยู่ในตลาดเนี่ยนะวันนี้มีสินค้ามาขายมากขึ้นมันก็ต้องลดราคานะครับหรือไม่พูดง่ายๆในอีกทางกลับกันก็คือผลตอบแทนของบอนด์เขาเนี่ยจะต้องพุ่งขึ้นนะครับอ่ะคิดว่า bond yield อเมริกาจะดีดตัวแหละเอาประมาณเนี้ยนะซึ่งมันจะมีบอกว่าประมูลวันเอ่อวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับสองวัน ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยผมเชื่อว่าถ้าออกมาเนี่ย bond yield จะเด้งถ้า bond yield เด้งเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นก็คือบาทจะอ่อนนะครับแล้วก็กดดันทองคำนะครับทองคำนอกจะโดนกดดันระยะสั้นนะครับอ่ะ ประมาณนี้เลยก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสในการเออเข้าซื้อได้บางคนจะได้เข้าซื้อนะอ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ แต่ว่าบางทีก็พูดยากคือบางทีทองไทยอาจจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับคือมันจะเป็นทองนอกเนี่ยลงแต่ว่าบาทจะอ่อนไงมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม ประมาณนั้น ครับก็ สรุปประมาณนี้เลยนะครับรอย่อนะคิดว่าน่าจะย่อลงมาได้นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสดีก็จะเข้าไปซื้อนะก็จะอยู่แถวๆประมาณแบบ สองพัน ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สองพันสิบ อะไรอย่างเงี้ยถ้าประมาณนั้นนะก็ลองเสี่ยงซื้อดูนะคิดว่าไม่น่าจะหลุด สองพัน นะครับอ่ะประมาณนี้รอเสี่ยงเข้าซื้อได้ ไปเราไปเริ่มในรายการหลักกันก่อนดีกว่านะครับก็มีอะไรบ้างนะเรามาเริ่มจากข่าวสัปดาห์ก่อนกันเลยแล้วกันนะครับ ข่าวสัปดาห์ก่อนนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อตัวเลขเยอะมากนะเพราะมันผ่านปีใหม่มาเนาะก็จะมีตัวของดัชนีภาคผู้ผลิตเนี่ยอันนี้หดตัวนะครับเอ่อต่ำกว่าห้าสิบหมดเลยนะภาคผู้ผลิต ไอ เอส เอ็ม หรือว่า Global ยู เอส Manufacturing อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ หดตัวคือภาคการผลิตเขาหดตัวมาต่อเนื่องแล้วก็รวมถึงเอ่อราคาของผู้ผลิตก็คือต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยก็ต่ำลงเหมือนกันนะครับก็คือแบบหดตัวนะครับเป็นค่อนข้างหดตัวนะ ถือว่าการผลิตเนี่ยไม่ดีเลยมาหลายเดือนแล้วนะครับอ่าเป็นปีแล้ว ก็ยังทรงไม่ดีต่อแล้วก็ เอ่อการจ้างงานเนี่ยยังโอเคอยู่นะภาคเอ่อ non เอ ดี พี non farm ออกมาดีนะครับจริงๆต้องกดดันทองเนาะ รวมถึงตัว non farm payroll นะครับก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ unemployed หรือว่าการจ้างงานเนี่ยก็ออกมาดีกลายเป็นว่าตอนนั้นนะกดดันทองระยะสั้นนะครับสุดท้ายทองก็ดีดกลับมานะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในช่วงนั้นเพราะว่าตอนสี่ทุ่มเนี่ยจะมีตัวเลขของภาคเอ่อภาคบริการด้วยภาคบริการเนี่ยออกมา ไม่ดีนะครับคือออกมาเกือบจะหดตัวเลยต่ำกว่าคาดเยอะนะครับก็แต่ก็ยังไม่ได้หดตัวนะแค่เกือบต้องเข้าใจว่าภาคบริการเนี่ยเป็นภาคที่แบกเศรษฐกิจสหรัฐ เลยนะครับเป็นค่อนข้างแบกเลยก็คือก่อนหน้านี้ภาคการผลิตหดตัวแต่ภาคบริการเนี่ยเติบโตนะครับคือพวกท่องเที่ยวอาหารอะไรพวกนี้เติบโตนะครับก็ ก็เป็นผลจากการที่รัฐบาลเขาอัดฉีดเงินเข้าไปให้นะครับให้คนมีเงินใช้กันนะครับประมาณนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราไปพูดกันในมาโครอีกทีนึงว่าปริมาณเม็ดเงินเนี่ยปีที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างนะครับเขาแจกแจงงบออกมาแล้ว ก็จะเห็นว่าเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอะภาคบริการทรงไม่ดีแล้วถ้าสมมติว่าอะไรอย่างนี้มันหดตัวจริงอันนี้ก็คือจะเป็นแบบถดถอยเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ก็เรียกได้ว่า ตอนนี้จริงๆโดยรวมก็มีอย่างเดียวที่ทองไม่ชอบก็คือเรื่องของการจ้างงานนะที่ยังดีอยู่นะครับดีมากด้วยนะครับ ประมาณนี้ ถัดมานะครับมาดูข่าวนอกตารางกันบ้างนะครับ จะมีเฟดเนี่ยมีการเอ่อให้บทสัมภาษณ์กับนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเอ่อเราน่าจะใกล้ที่จะหยุดการทำ คิว ที แล้วนะครับหรือ quantitative tightening นะครับหรือว่าสิ่งที่ทำตรงข้าม คิว อี นั่นเองนะครับ ก็คือเขาทำ คิว ที มานานนะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่โควิดมานะครับ ก็หลังจากที่เขาทำ คิว อี เยอะมากใช่ไหม เขาเริ่มทำ คิว ที ก็ทำตรงข้ามดึงเงินกลับนะครับ ก็คือไม่ไม่ไม่ให้เงินรัฐบาลง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือปกติปล่อยกู้เนี่ยแต่ดอกเบี้ยต่ำแต่นี้ก็คือแบบเอ่อไม่ไม่มีเงินแจกแล้วนะครับ ก็เป็นการดึงเงินกลับนะครับ อ่าประมาณนี้ก็พูดในทางง่ายๆคือวิธีการดึงเงินกลับรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าซึ่งเขาก็ทำมาตลอด ทีนี้เนี่ยการที่ตลอดที่ทำมาก็มีผลต่อ bond bond yield ก็ขึ้นอะไรเงี้ยก็ถูกหลักแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ก็คือเฟดเนี่ยการบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราน่าจะใกล้จะหยุดทำ คิว ที แล้วอันนี้ก็จะเป็นผลดีต่อทองนะยิ่งผลดีต่อทองนะการหยุดทำ คิว ที เนี่ยก็คือทองเนี่ยชอบ คิว อี และไม่ชอบ คิว ที นะครับนี่คือหลักการก็เป็นเงินบวกต่อทอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำ คิว ที ต่อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือเอ่อจริงๆอะภาพในภาพที่เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าทำได้นาน มันคือการมันก็หลักการเดียวกับการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ คิว ที เนี่ยแต่มันแค่คนละแบบกันเนาะ เขาจะลดดอกเบี้ยแล้วเขาก็ควรจะต้องหยุดทำ คิว ที เหมือนกันนะครับ นี่คือหลักการนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แปลกอะไรคือเป็นข่าวที่ไม่ได้แปลกตลาดไม่ได้ตกใจไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเพราะฉะนั้นทองก็เลยเฉยๆนะครับอืม ประมาณนี้ข่าวถัดมาเนี่ยมี ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยออกมาพูดนะครับว่าตัวของการแข่งขันทางการค้าเนี่ยระหว่างจีนกับอเมริกานะครับ มันเนี่ยในอนาคตด้วยนะเขากำลังมองว่ามันจะทำให้ จี ดี พี โลกเนี่ยเสียหายประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเรียกได้ว่าเขาบอกว่าไม่ดีเลยต่อโลกคือง่ายเป็นการแข่งระหว่างสองประเทศจริง แต่ว่าการที่เขาแข่งกันเนี่ยแล้วคว่ำบาตรกันเนี่ยมันทำให้โลกเราเนี่ยเสียหายนะครับเสียหายเออนะครับไม่ว่าจะเป็นการ sanction ของจีนที่ไม่ส่งพวกแร่หายากหรือการผลิตแบบ เหล็กอะไรอย่างเงี้ยของเขาเพราะจีนเขาทำเยอะมากไงเขาไม่ส่งเหล็กให้ที่เขาทำเหล็กมาอะไรเงี้ยมันก็มีผลต่อ supply chain โลกซึ่งกระทบกันไปหมดก็ต้องบอกว่า ไม่มีทางดีเศรษฐกิจโดยรวมมันจะไม่ดีอยู่แล้วถ้าเราถ้ามหาอำนาจสองขั้วไม่ได้ปองดองกันนึกออกไหมอ่าอันนี้มันเป็นหลักอยู่แล้วนะเป็น concept ทั่วๆไป ก็อันนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาเตือนนะครับว่าเอ้ยเราก็แบบต้องลดกันเพลาๆลงหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอ่อโดยรวมแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยก็ ดีต่อทองแต่ไม่ดีต่อเศรษฐกิจโลกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะแย่ลงเรื่อยๆนะถ้ามันถ้ามันเหตุการณ์มันยังยื้อๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่าเอออย่างที่บอกว่าถามว่าอเมริกาจะกลับลำไหมผมว่าไม่น่าเพราะว่า เออถ้าทำได้ปีนี้ปีนี้เลือกตั้งใช่ไหมถ้าทำได้เนี่ยทำเนี่ยจะต้องเดินเกมเหมือนเดิมก็คือเขาหาเสียงโดยการด่าจีนมาตลอดนะครับเขาจะต้องด่าต่อไปนะเขาต้องลุยต่อนะซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะยากนะที่มันจะมาปองดองกันเพราะถ้าเขากลับมาดีกันเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ <laughs> ประชาชนที่เลือกเนี่ยคงจะเซ็งมากนะ <laughs> ประมาณนี้เนาะอ่ะ มาเรามาดูข่าวในตารางสัปดาห์นี้กันบ้างนะสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีข่าว เห็นไหมวันออกไม่ใช่พูดผิดนะไม่ใช่วันวันพุธนะเป็นวันพฤหัสนะครับที่จะมีการเอ่อออก ประมูลบอนด์นะครับพันธบัตรสิบปีเป็นวันพฤหัสนะตอนตีหนึ่ง แล้วก็ก็คือวันพุธนั่นแหละมันคือวันคืนวันพุธอ่ะนึกออกว่าแต่มันคือวันพฤหัสตีหนึ่งนะอ่าเอามานี้ คิดว่าทองน่าจะร่วงนะครับ แล้ววันศุกร์ด้วยวันศุกร์ตอนตีหนึ่งเหมือนกันก็จะมีบอนด์สามสิบปีนะครับก็คิดว่ามีผลกระทบต่อทองคำเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าวันพฤหัสเนี่ยหรือว่าวันวันพฤหัสตอนตีหนึ่งเนี่ยน่าจะรับรู้ไปแล้วก็คือออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าบอนด์ยิวดีดเนี่ยทองก็โดนกดดันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลย เนาะก็เอาง่ายๆโดยรวมแล้วมีตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะวันพฤหัสตอนสองทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ให้ไปเล็งที่วันพฤหัสเลยตีหนึ่งเวียงแล้วก็ตอนสองทุ่มครึ่งวันพฤหัสเวียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รอไปลุ้นคิดว่าทองอาจจะลงนะครับน่าจะลงได้ก็ ก็ไม่น่าจะหลุด สองพัน นะเอาลงมาแถว สองพันสิบ อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงซื้อแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหลุด สองพัน ก็อาจจะ stop loss ไปก่อนก็ได้แต่ว่าผมเชื่อว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่วันการ stop loss เนี่ยจะไม่ต้องเกิดขึ้นก็ได้นะก็ซื้อซื้อไปแถวๆลงมาแถวๆ สองพัน สองพันสิบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือถือหน่อยนะครับ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะเดี๋ยวเศรษฐกิจน่าจะไม่ไม่ดีอยู่แล้วนะปีนี้ผมไม่ได้มองเศรษฐกิจดีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้ว มาดู macro กันดีกว่านะครับในส่วนของ macro เนี่ยต้องบอกว่านี่นะครับคือกราฟที่ปี สองพันยี่สิบสาม เกิดขึ้นนะครับก็นโยบายต่างๆที่รัฐบาลอเมริกาใช้นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเขาอัดฉีดเงินเยอะมากอยู่ที่โดยรวมเนี่ยประมาณหก trillion นะครับหก trillion เนี่ยก็คือเอ่อ เป็นรายจ่ายของรัฐบาลอเมริกาทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าที่ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากว่าลงอะไรบ้างแต่ให้เรารู้ไว้ว่าที่เขาจ่ายมาในปีที่ผ่านมาเนี่ย เยอะมากแล้วมันก็จะมีผลให้ จี ดี พี เขาเติบโตเพราะว่า จี ดี พี เวลาคำนวณเนี่ย government spending หรือรายจ่ายรัฐบาลเป็นหนึ่งในตัวแปรที่ใช้ในคำนวณ จี ดี พี นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขา จี ดี พี เขาโตเนี่ยเพราะว่า อะไรอ่ะการที่เขามีรายจ่ายรัฐบาลเยอะเนี่ย จี ดี พี มันต้องเป็นบวกอยู่แล้วในส่วนนี้แล้วบวกเยอะด้วยนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ ถามว่าปีนี้นะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย จี ดี พี จะเติบโตได้เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับอเมริกา จี ดี พี ปีที่แล้วไม่ได้โตดีนะแต่ดีกว่ายุโรปเลยเพราะยุโรปมันไม่ได้ทำแบบเขาไงนะครับอันนี้อเมริกาทำเยอะนะครับคืออัดฉีดเยอะรัฐบาลแจกเงินเยอะนะครับอ่ะพอเรามาดูในส่วนของ ถามว่าเงินหก trillion เอามาจากไหนบ้างนะครับก็จะมีการแจ้งออกมาชัดเจนนะครับอ่ะมีจากรายได้การเก็บภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า มีส่วนการกู้เยอะมากนะครับคือรัฐบาลกู้เงินเพิ่มเยอะมากประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายทั้งหมดเอาง่ายคือที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือการกู้เพิ่มนะครับแล้วมันเป็นปริมาณที่เยอะมากด้วยถามว่าปีนี้เนี่ยคุณจะทำเท่าปีก่อนได้ไหม นะครับถ้าทำไม่ไม่เท่าถ้าทำได้ไม่เท่ากับปีที่แล้วหรือปีสองพันยี่สิบสามเนี่ย จี ดี พี ก็มีโอกาสที่จะติดลบเลยนะครับเอาง่ายคือถ้าไม่อัดฉีดเท่าเดิมถือว่าไม่มีการอัดฉีดตรงเนี้ยไอตัวเออถ้าเราไม่กู้เลยนะถ้าปีหน้าไม่กู้เลยเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า หดตัว จี ดี พี หดตัวแน่นะครับเพราะมันลงมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะของเงินที่เขาใส่เข้าไปเยอะเกินไปมันเยอะมากนะครับ แต่คำถามก็คือถ้ากู้เท่าเดิมล่ะกู้เท่าเดิมนี่ก็เยอะแล้วถ้ากู้ได้เท่าเดิมเหมือนปีสองพันยี่สิบสามนี่คือปีสองพันยี่สิบสามถือว่าเป็นการกู้แบบเยอะเป็นพิเศษแล้วนะถ้ากู้เท่าเดิมสองปีติดเนี่ยปีนี้อีกปีหนึ่งเนี่ยถามว่า เอ่อ จี ดี พี จะเป็นอย่างไรต้องบอกว่าก็จะโตแต่โตน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับคือไม่ได้จะดีนะเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อ เหมือนถือว่าเราบอกว่า โต สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วปีนี้เนี่ยโต สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะโต สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเนี่ยมันต้องใช้เงินมากกว่าเดิมเพราะว่าฐานมันใหญ่ขึ้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ จี ดี พี ปีนี้ยังไงก็ไม่น่าจะสู้ปีที่แล้วได้ถ้าดูดูนะแต่ว่าเวลาเขาคาดการณ์กันเนี่ยเขาอาจจะคาดการณ์กันว่ารัฐบาลจะฉีดเงินเท่านู้นเท่านี้เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังงงว่าแบบเฮ้ยมันจะทำแบบ ต่อเนื่องอย่างนั้นจริงเหรอคือถ้ามันทำอย่างนั้นจริงถ้าอเมริกากู้เงินอย่างนี้จริงเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำให้ดอลลาร์แบบ ลดความเชื่อมั่นของดอลลาร์ นึกออกไหมกลายเป็นว่าเอ้ยดอลลาร์เนี่ยคุณกู้เงินแบบเยอะขึ้นต่อเนื่องแบบไม่มีทีท่าจะลดลงเลยอะไรเงี้ย ไอเนี้ยจะเป็นบวกต่อทองนะถ้าเขาทำอย่างเงี้ยจะเป็นบวกต่อทองเนาะเพราะว่าเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย คิดว่าทองปีนี้น่าจะยังดีอยู่เพราะว่า จี ดี พี น่าจะติดลบผมว่า จี ดี พี ของอเมริกาปีนี้น่าจะไม่ดีถึงไม่ติดลบก็ไม่ดีอ่ะจะไม่ได้บวกเยอะอาจจะบวกแบบน้อยมากเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นบวกต่อทองอยู่ดีคือทองอาจจะมีขึ้น คือมันน่าจะขึ้นแรงหรือไม่ก็ขึ้นแบบขึ้นแบบช้าๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นขาลงนะครับอันนี้คือจากดูจากงบแล้ววิเคราะห์แนวทางที่นโยบายจะออกมานะครับอ่านโยบายการเงินในปีหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็เชื่อว่าน่ายังเป็นบวกต่อทองอยู่ประมาณหนึ่งถึงจะไม่มั่นใจเท่าปีก่อนแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ใช่ไม่อยากเชียร์ลงแล้วกันนะครับยังไม่อยากเชียร์ลงตอนนี้นะก็ขอดูอีกปีนึงแล้วค่อยว่ากันนะครับการเชียร์ลงนะแต่ว่าตอนนี้ก็ลงเนี่ยยังเสียเปรียบอยู่นะครับขาลงยังเสียเปรียบอยู่นะขาขึ้นได้เปรียบกว่าแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ มาดูเทคนิคกันดีกว่านะว่าในทางเทคนิคเนี่ยบอกอะไรบ้างนะ อ่าเดี๋ยวผมไปเปิดกราฟจริงเลยนะครับ มา อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ ดาวโจนส์นะครับเรามาเริ่มที่ดาวโจนส์เลยนะครับก็จะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยมันเริ่มหมดแรงนะมันเริ่มซึมๆแล้วนะครับซึมๆนะครับก็ ข่าวเนี่ยตอนแรกขึ้นมาก็เพราะขึ้นดอกเบี้ยเลยเอ้ยเฟดจะลดดอกเบี้ยใช่ไหมสุดท้ายตอนนี้เนี่ยก็เริ่มซึมๆแล้ว อ่าเพราะอะไรเราจะเริ่มเห็นว่าตลาดเริ่มลังเลนะครับลังเลอะไรเฟดไม่ได้พูดถึงว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะ สิ่งที่สำคัญคือตลาดเริ่มสนใจว่าเดี๋ยวบอนด์พันธบัตรที่จะออกวันพฤหัสที่ผมบอกเนี่ยอันนี้สำคัญถ้าออกมาแล้ว เขาเรียกอะไรอะตลาดเนี่ยไม่ได้เข้าไปซื้อเยอะเนี่ยบอนด์ยูมันจะเด้งนะครับเพราะมันเด้งเยอะเนี่ย กดดันหุ้นกดดันทองกดดันทุกอย่างเลยนะครับก็รอดูวันพฤหัสว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าคนซื้อน้อยอ่ะถ้าคนซื้อพันธบัตรหรือคนให้กู้รัฐบาลอเมริกาน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวยังไงเฟดเขาก็พร้อมจะซื้ออยู่แล้ว <laughs> เฟดพร้อมจะให้กู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแค่ว่าก็เขาต้องดูเชิงก่อนว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยคิดอย่างไรบ้างกับการให้อเมริกากู้นะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าดูตลาดการเงินตอนนี้นะต้องบอกว่าพันธบัตรอเมริกาสิบปีเด้งขึ้นมารอรับแล้วนะครับคือเด้งขึ้นมารอหมายความว่าอะไรเด้งขึ้นมารอหมายความว่าเขามองว่าการที่พันธบัตรจะออกมาเนี่ย ในวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยที่จะออกมาเพิ่มเนี่ย คนซื้อน่าจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่มันน่าจะให้บอนด์เด้งอะนะครับบอนด์น่าจะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันพฤหัสวันศุกร์มาแล้วเป็นทรงเดิมคือเด้งต่อคือบอนด์ยูขึ้นต่อเนี่ย อันนี้เนี่ยกดดันทองคำนะครับระยะสั้นแต่เป็นบวกระยะยาวเนาะโอเคนะอืมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุดเข้าซื้อที่ดีนะครับรอวันพฤหัสเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้นรถนะครับ มาดูก็คือเนี้ยตลาดเงินก็คิดอย่างนี้ไงคืออันนี้คืออ่านเลยนะคือเขา rebound นะครับเขา rebound ตามเอ่อมาคาดการณ์ล่วงหน้านะครับอืม ผลลัพธ์ยังไงเราไม่รู้หรอกผลลัพธ์อาจจะแย่กว่าตลาดก็ได้นะครับประมาณนั้น โอเค ก็มาดูในส่วนของ เอ่อค่าเงินบาทค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนขึ้นมาเลยเห็นไหมคือ bond yield เนี่ยดีดขึ้นมานะของอเมริกาสอดคล้องค่าเงินบาทเลยค่าเงินบาทเนี่ยกลายเป็นว่าอ่อนแรงกว่าด้วยนะครับกลายเป็นว่าดูทรงนี้เนี่ย วันพฤหัสบาทน่าจะอ่อนอีกนะครับใคร ให้ใครรอ short บาทเนี่ยไปรอวันพฤหัสเลยคือเนี่ยน่าจะอ่อนมากสามห้ากว่าเนี่ยก็ค่อยไปขายนะครับส่วนตัว ทองคำเนี่ยคิดว่าวันพฤหัสน่าจะลงทองนอกนะแต่พอลงกับเงินบาทแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้ลงมากอันนี้อาจจะไม่ลงมากหรืออาจจะขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าในทางทฤษฎีเนี่ยก็คือ เอ่อเป็นจุดที่ทองคำเนี่ยตกใจลงแล้วนะครับคือกลัวรับข่าวร้ายแล้วลงเพราะข่าวระยะสั้นก็จะเป็นอะไรที่น่าซื้อเก็งกำไรนะครับประมาณนี้อืม ถ้ามาดูในตัวของทองนอกกันบ้างนะกราฟจะเห็นว่าทรงไม่ค่อยดีเลยเห็นไหมลงมาเรื่อยๆนะครับคิดว่า สองพันสิบห้า น่าจะได้เห็นในอาทิตย์นี้ สองพันสิบห้า ถึง สองพัน เนี่ยช่วงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เลย สองพันสิบห้า เฮ้ยทำไมผมใส่ไม่ได้อีกแล้ว โอ้เซ็งเหลือเกินนะครับโอเค ก็ สองพันสิบห้า ถึง สองพัน นะครับอ่ามานี้แล้วกันเนาะ ถึง สองพัน นะครับ คิดว่าน่าจะได้เห็นอยู่ในช่วงตรงนี้แล้วถ้าลงมาตรงนี้เราก็ทยอยเข้าซื้อแล้วกันนะประมาณ สองพันสิบห้า ถึง สองพัน เหรียญเนาะแล้ว ถ้าเอ่อถ้าเราซื้อแล้วลุ้นเนี่ย เมื่อไหร่มันดีดกลับนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไปหรือสัปดาห์ถัดไปอีกอีกสองอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย เริ่มดีดกลับแล้วไปขึ้นไปยืนเหนือ สองพันสี่สิบ ได้เนี่ยอันนี้ชิวแหละก็คือถ้ายืนกลับไปยืนเหนือ สองพันสี่สิบ ได้เนี่ยก็คือจะไปได้เรื่อยๆค่ะขึ้นก็ยังสวยอยู่นะครับประมาณว่าข่าวระยะสั้นได้จบแล้วข่าวระยะยาวก็มาเล่นกันต่อประมาณนี้นะก็จะขึ้นต่อเนาะ ประมาณนี้นี่คือคอนเซปต์นะครับ ให้รอซื้อแต่ไม่ใช่เปิด short นะครับน่าจะเป็นการรอซื้อมากกว่านะครับจะปลอดภัยกว่าแล้วกันเพราะระยะยาวมัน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 เป็นบวกอยู่ไง นะครับนี่คอนเซปต์ก็ประมาณนี้เลยก็กลยุทธ์ง่ายๆนะครับรอย่อลงมากว่าเดิมตอนนี้มันสองพันยี่สิบเจ็ดก็คือจะลงต่อนะครับก็รอวันพฤหัสนะน่าจะลงได้ดี โอเคเรามาดูในส่วนของคำถามทางบ้านกันดีกว่านะครับ อืมแป๊บหนึ่งนะโอเคคำถามทางบ้านมาแล้วนะหลังจากที่คนได้กลยุทธ์กันไปนะครับก็ต้องบอกว่ามีคนคอมเมนต์กันว่าแบบบาทแข็งมากเลยบาทแข็งนะครับแล้วก็เอ่อทองคำลงนะครับแต่ว่าเอ่อมีคนบอกว่าเอ้ยบาทแข็งมากไม่ได้กระทบเศรษฐกิจนะก็จริงนะครับคือ ผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ย น่าจะใกล้ลดดอกเบี้ยตามอเมริกาเลยซึ่งเราเนี่ยอยากจะลดอยู่แล้วเพราะอะไร เศรษฐกิจไทยไม่ดีไอ้ก่อนไอ้เทียบก่อนผมเคยเอาตัวเลขมาโชว์เนี่ยยอดการกู้เนี่ยคือแบงค์เนี่ยเคี่ยวมากคือไม่ปล่อยแล้วเศรษฐกิจก็ฝืดไงคือปล่อยกู้ไม่ได้คนก็กู้ไปทำอะไรไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อสิ่งที่มันจะช่วยอย่างเดียวเลยคือถ้าบาทมันอ่อนเนี่ยมันก็จะช่วยธุรกิจส่งออกได้นะครับมันจะช่วยต่างชาติอยากมาเที่ยวมากขึ้นเหมือนตอนที่ญี่ปุ่นอ่อนมากๆอ่ะคนก็จะแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะอะไรข่าวจะมีการทำข่าวกันเยอะมากนะโอ้โหญี่ปุ่นเงินเยนอ่อนค่าที่สุดในประวัติการนะครับคนแห่ไปเที่ยว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีการทำข่าวนะครับซึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ต่างชาติก็จับตามองอยู่ว่าเอ้ยแบบเขาเรียกอยู่ในใจคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งในใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบาทอ่อนมากๆเนี่ย มันก็จะดีช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยแต่ถ้าบาทมันแข็งมากๆเนี่ยหนักเลยคือ ธุรกิจในประเทศดอกเบี้ยมันแพงอยู่เนี่ยมันก็ ฝืดอยู่แล้วนะครับอสังหาอะไรมันก็แย่อยู่แล้วนะครับแล้วท่องเที่ยวหดอีกเนี่ยยิ่งหนักเลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่องเที่ยวหรือส่งออกถ้ามันแย่ก็คือหดก็คือแย่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บาทแข็งเนี่ยจะแข็งเร็วไม่ได้นะครับจะแข็งเร็วไม่ได้ก็ เอ่อเชื่อว่ามันจะไม่รีบแข็งมากก็อย่างเงี้ยที่ผมเคยบอกไปนะบาทมันแข็งมาเนี่ย มันมันแค่ชั่วคราวอ่ะเดี๋ยวมันก็จะอ่อนประมาณนึงแต่ก็จะไม่อ่อนมากนะมันจะทรงๆเป็นธีมขาเป็นธีมแข็งแล้วกันแต่ไม่ได้แข็งเร็วอ่ะนึกออกไหม โดยเฉพาะสัปดาห์นี้จะอ่อนนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้จะอ่อนอ่ะประมาณนี้เลยนะครับก็ โอเคน่าจะเข้าใจกันประมาณนี้นะนี่คือมุมมองแล้วกันนะก็ยังไงบาทเป็นธีมแข็งค่าอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆมันควรจะแข็งตอนที่ทองขึ้นแรงๆนะครับอ่าประมาณนี้อืม โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยคงจะได้อะไรกันไม่มากก็น้อยนะหวังจะเข้าใจกลยุทธ์กันแล้วก็ ถ้าชอบอย่างไรก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืม Healthy Investment อยู่ในใจทุกคนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย